อันนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศส แต่อันนี้คือเจมส์ทาฟคือชาวอังกฤษ คนนี้เป็นชาวอังกฤษ เขาดีไซน์คันชักแบบสมัยใหม่มาก สังเกตว่าปัญหาของเขาเนี่ยหมดไปคือเรื่องหัวพลาสติกแตกหรืองาช้างแตกนะ เขาใช้เป็นหัวเหล็กเลย อันนี้เป็นช่างชาวอังกฤษนะครับ เจมส์ทาฟ ความสวยงามก็ไม่มีอะไรพิเศษมาก แค่ว่าหัวมันเป็นเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาชั่งกันเลยดู อันนี้คือ weight ก่อนนะครับ balance จะเราว่าอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด กรัมนะครับ ส่วนถัดมาของตัวที่เป็น Victor Fitech นะครับ Victor Fitech อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ตรงเป๊ะเลยตามที่เขาเขียนไว้ แล้วก็มาดู P-cut นะครับ เดี๋ยวค่าเฉลี่ยก็จะไล่เลี่ยกัน P-cut ก็อยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ด นะครับ หกสิบจุดเจ็ด เดี๋ยวขอชั่งอีกทีหนึ่ง หกสิบจุดเจ็ด ครับ จากในอดีตของมันนั้นเคยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสอง อันนี้กลายเป็น หกสิบจุดเจ็ด แล้วก็มาดู Sartori หกสิบ นี่ถือว่ามาตรฐาน หกสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ Sartori เดี๋ยวนะครับ ขออีกทีหนึ่ง ถ้ามีลมเข้าไม่ได้เลยนะตัวนี้ หกสิบเอ็ดจุดสี่ ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะฮะ ตัวนี้ของเดิมอดีตไว้เขียน หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เป็นคันชักต้องบอกก่อนที่อยู่ที่ร้านของเรานะครับ คันชักเราเก็บไว้ประมาณ สิบ ถึง สิบสอง ปีนะครับ ค่อนข้างนานถามว่าเก็บไว้เพื่ออะไร เราศึกษาก่อน แล้วเราก็ซื้อมา เรารู้ว่ามูลค่าของพวกนี้มันจะขึ้นตามอายุของไม้ อันนี้ หกสิบจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็น รองแบปติสวิยม เป็นตัวที่ Copy ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แค่ตัวพิมพ์ บางบางครั้งเขาก็ไม่พิมพ์นะครับ ถ้าเป็นคันชักจากเมืองจีนเขาจะไม่พิมพ์มาเลย แต่ถ้าเป็นคันชักของทางที่เขาทำ Copy เนี่ยเขาจะพิมพ์มาให้ อันนี้ หกสิบจุดหกสิบเอ็ดจุดสอง นะที่ผมบอกว่ามันจะมีความน้ำหนัก มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ขอชั่งใหม่ หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด กรัม อันนี้ถือว่ามาตรฐานเหมือนกัน ตัวนี้วียมนะครับ หกสิบเอ็ด ถัดมาเราก็จะชั่งของทัวร์นะครับ ฟรานซิสทัวร์นั้นมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหก นะครับ ก็ตีไว้ หกสิบ เพราะในอดีตเนี่ยเคยชั่งไว้อยู่ที่ หกสิบ หลังจาก สิบ ปีผ่านไปอยู่ลดลงมานิดนึง เพราะว่าตอนที่เราซื้อเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วหรือ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยนะ บางคัน มันจะเป็นคันชักที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าไม้มันยังใหม่อยู่เขาเหลามา แล้วหลังจากที่เราเก็บลงอีก สิบ ปีเนี่ยมันแห้งเต็มที่แล้ว แต่สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาคือตัวนี้ครับ winding มันอาจจะขยับได้ แต่ผมเทคแล้วว่านี่ สิบห้า ปี winding ไม่ขยับ แสดงว่าที่แห้งคือไม่ใช่ไม้หดนะครับ มันแห้งจากมวลของไม้คืออาจจะเป็นส่วนของตัวทั้งภาครวมเลย แต่ถ้าบางครั้งเราซื้อมาแล้วตัวนี้มันลิ่มตัวที่เป็น winding เนี่ยมันหลุดได้ นั่นหมายความว่าบางครั้งมันเกิดจากอากาศมันแห้งมากแล้วไม้มันหดนะ ก็จะเกิดความเสียหายตรงนั้นได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราพูดยาวกันพอสมควร ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe บริเวณด้านล่างนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้นะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย